เดินปวดเข่าเข่าเสื่อมไม่รู้ตัวในชีวิตประจำวันครับท่าที่1คือการกระแทกเข่าแบบนี้รู้ไหมเกิดตอนไหนครับเกิดตอนท่านวิ่งลงบันไดครับเพราะตอนนี้ท่านวิ่งลงบันไดเป็นไงครับเข่าท่านจะกระแทกลงไปด้านล่างด้วยแรงโน้มถ่วงใช่ไหมครับท่านคิดว่ากำลังออกกำลังกายใช่ไหมครับแต่หารู้ไหมว่าเข่าท่านเสื่อมเร็วมากยิ่งขึ้นได้นะครับอันที่2ครับเวลาท่านเดินนะครับท่านชอบย่อแบบนี้แบบนี้ย่อนะครับจะทำให้กล้ามเนื้อรอบเข่ายึดตรึงอักเสบได้เหมือนกับท่าที่เวลาเดินชอบลากขาครับไม่ค่อยยกเท้าครับบางคนชอบลากขาครับลากขาไปมาครับทำให้ยังไงรู้ไหมครับทำให้กล้ามเนื้อ quadriceps ยึดตรึงอักเสบนะครับก็จะเป็น3ท่านะครับที่เวลาเดินในชีวิตประจำวันเนี่ยบางทีเราไม่รู้ตัวครับว่าเป็นการกระตุ้นให้เกิดข้อเข่าเสื่อมได้นะฮะถ้าท่านกำลังทำอยู่นะครับพยายามหลีกเลี่ยงนะครับสวัสดีครับ